สวัสดีครับ วันนี้น้องคูณจะมาให้เจอกับปลาใหม่ ปลาตะกะหน้าแดง เราจะให้ดูกันชัดๆนะคะว่ารูปเป็นยังไง ก่อนที่เราจะปล่อยปลาลงอ่าง เราควรแช่ถุงประมาณ 20 นาทีก่อนเพื่อให้ปลาสามารถปรับอุณหภูมิได้ หลังจาก 20 นาทีที่เราแช่แล้วเราจะปล่อยปลาลงอ่างเลย
ปลาตะกรับหน้าแดงเป็นปลาในกลุ่มปลาตะกรับชนิดหนึ่ง เป็นปลาทะเลที่สามารถปรับตัวให้อาศัยอยู่ในน้ำกร่อยหรือน้ำจืดสนิทได้ โดยปกติจะอาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลใกล้ปากแม่น้ำหรือป่าชายเลน คนใต้เรียกปลาตะกรับว่าปลาขี้ตัง ปลาตะกรับถูกเลี้ยงเป็นปลาสวยงามมานานแล้ว รู้จักกันดีในชื่อปลาเสือดาว ปลาตะกรับชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง เมื่อโตเต็มที่จะมีลำตัวยาวประมาณ 38 เซนติเมตร มีนิสัยก้าวร้าวเล็กน้อย โดยเฉพาะปลาตะกรับที่ตัวโตแล้ว เป็นปลาที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์เล็กๆ เช่นหนอนแดง ปัจจุบันนิยมเลี้ยงเพื่อกินสาหร่ายเส้นผมในตู้ไม้น้ำ แต่ก็มักมีปัญหาก้าวร้าวไล่ปลาที่ตัวเล็กกว่า และหากกินสาหร่ายหมดแล้วก็จะหันมากินไม้น้ำในตู้แทน และอ่างบัวก็คงเหมือนสวรรค์ของปลาตะกรับ เพราะว่ามีสาหร่ายจำนวนมากมายมหาศาล กินได้ไม่หมดไม่สิ้น ปัญหาปลาตะกรับหันมากินบัวก็ไม่มี เพราะมีสาหร่ายมากพอ หนอนแดงที่เป็นอาหารเสริมโปรตีนก็มีเกิดขึ้นเองในอ่างบัว เพียงแต่ผมยังไม่ทราบว่าถ้าปลาตะกรับโตขึ้นมากๆแล้วจะมีปัญหาหรือไม่
นี่คือบ่อที่เลี้ยงปลาตะกรับหน้าแดงไว้น้องคูณใส่เป็นเวลา1 เดือนแล้ว จะเห็นได้ว่าไม่มีสาหร่ายเส้นผมอยู่เลย ถ้าชอบโปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ